นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา ประเทศไทยเริ่มได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส 2019 หรือโควิด-19 โดยมีการระบาดอย่างหนักในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายน ผลที่ตามมาจากสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 ดังกล่าว ทำให้การใช้ชีวิตของประชาชนในประเทศไทยเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ผลจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ส่งผลให้สถานศึกษาในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ ไม่สามารถเปิดสอนได้ตามปกติ ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงแก้ปัญหาดังกล่าวโดยการเลื่อนเวลาการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนใหม่ และกำหนดให้โรงเรียนในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในกลุ่มนักเรียน และทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดสอนในรูปแบบออนไซต์ได้ อย่างไรก็ตามการจัดการเรียนการสอนดังกล่าวต้องอาศัยบุคลากรทางการศึกษาและสิ่งสนับสนุนต่างๆ ที่มีความพร้อมและเหมาะสมเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ จากการสำรวจความพร้อมและความเข้าใจของบุคลากรทางการศึกษาต่อการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มตัวอย่างครูจากหลายสถาบันในประเทศไทยพบว่า หลายสถาบันยังขาดความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความพร้อมของบุคลากรทางการศึกษาที่ยังขาดความรู้ ความเข้าใจและทักษะ การใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ รวมถึงความต้องการสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้แบบออนไลน์ที่เพียงพอต่อการใช้งานของนักเรียนในสถานศึกษาแต่ละแห่ง ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ทวีความรุนแรงมากขึ้นส่งผลให้จังหวัดเชียงใหม่ ประกาศงดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ ออนไซต์ให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบให้นักเรียนอยู่ที่บ้าน ส่งผลทำให้ไม่ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้เรียนขาดความต่อเนื่องของการฝึกทักษะการปฏิบัติด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งทักษะการปฏิบัติงานเป็นหัวใจสำคัญของหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันจะส่งผลให้เกิดเป็นรูปธรรมและสร้างประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ด้วยเหตุนี้โรงเรียนบ้านโป่งน้อยจึงเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาทักษะด้านการปฏิบัติงานของลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดทำนวัตกรรม การพัฒนาทักษะชีวิตของลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โดยใช้ ชุดฝึกทักษะ กล่องกินได้ โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดทำนวัตกรรมคือ 1 เพื่อให้ลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความรู้ความเข้าใจ มีจิตสำนึกเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นกลไกการขับเคลื่อนเครือข่ายพลังเยาวชนด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. เพื่อให้ลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีทักษะในการปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. เพื่อศึกษาผลการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ของหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยใช้นวัตกรรม การพัฒนาทักษะชีวิตของลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โดยใช้ชุดฝึกทักษะกล่องกินได้ เป้าหมายของการจัดทำนวัตกรรม 1. ลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความรู้ความเข้าใจ มีจิตสำนึกเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นกลไกการขับเคลื่อนเครือข่ายพลังเยาวชนการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. ลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีทักษะในการปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส โคโรนา 2019 หรือโควิด-19 การพัฒนากระบวนการสร้างนวัตกรรม 1. ศึกษาสภาพปัญหาของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 2. วิเคราะห์สภาพปัญหา สภาพบริบทของสถานศึกษา 3. ศึกษาแนวทางในการจัดทำนวัตกรรมเพื่อพัฒนาทักษะของหน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 4. นำนวัตกรรมสู่กระบวนการเรียนการสอน 5. ประเมินผลการใช้นวัตกรรม 6. ปรับปรุงและพัฒนานวัตกรรม ชุดฝึกทักษะ กล่องกินได้ เป็นชุดฝึกทักษะการลงมือปฏิบัติ เน้นศึกษาองค์ความรู้จากคู่มือการใช้งานและฝึกปฏิบัติงานโดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่อง เน้นให้หน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีความรู้และทักษะด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก สร้างสิ่งแวดล้อมอย่างง่ายในครอบครัว ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ที่จำกัดการเรียนอยู่ที่บ้าน อีกทั้งยังเป็นการปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่งผลให้หน่วยลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการปลูกผักไว้รับประทานเอง ปลอดภัยต่อชีวิต ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งสามารถต่อยอดการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในอนาคต วิธีการใช้งาน กล่องกินได้ 1. ศึกษาคู่มือการใช้ชุดฝึกทักษะการปลูกผักไมโครกรีน 2. ตรวจสอบอุปกรณ์ในกล่องชุดฝึก 3. ดำเนินการปฏิบัติงานตามคู่มือ 4. รายงานผลการดำเนินงานเป็นระยะ 5. ประเมินการฝึกทักษะ ผลการดำเนินงาน ด้านความรู้ ก่อนดำเนินการ 1. นักเรียนขาดความรู้ ความเข้าใจในวิธีการปลูกต้นอ่อน 2. นักเรียนไม่มีองค์ความรู้เรื่องการปลูกต้นอ่อน หลังดำเนินการ 1. นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องการปลูกต้นอ่อน 2. นักเรียนมีการขยายผลองค์ความรู้เรื่องการปลูกต้นอ่อน และมีการศึกษาองค์ความรู้เพิ่มเติม ด้านทักษะกระบวนการ ก่อนดำเนินการ 1. นักเรียนไม่มีทักษะในการปฏิบัติการด้านการปลูกพืช 2. นักเรียนไม่ได้มีการลงมือปฏิบัติจริง หลังดำเนินการ 1. นักเรียนมีทักษะกระบวนการที่ดีในการเรียนรู้ด้านการปลูกต้นอ่อน 2. นักเรียนได้ฝึกทักษะการปลูกต้นอ่อน ผ่านกระบวนการลงมือทำ ด้านคุณธรรมจริยธรรม 1. นักเรียนขาดวินัยในการปฏิบัติงาน 2 นักเรียนขาดความรับผิดชอบต่อภาระงานหน้าที่ หลังดำเนินการ 1 นักเรียนมีวินัย ในการดูแลเอาใจใส่ รดน้ำต้นอ่อน 2 นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่จะต้องดูแลเอาใจใส่ต้นอ่อนที่นักเรียนปลูก การหาคุณภาพของนวัตกรรม นวัตกรรมการพัฒนาทักษะชีวิตของลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โดยใช้ ชุดฝึกทักษะกล่องกินได้ มีการหาประสิทธิภาพ โดยการหาค่า IOC ของผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 คนจากนั้นได้นำผลคะแนนที่ได้จากผู้เชี่ยวชาญมาคำนวณหาค่า IOC ตามสูตรเกณฑ์โดยข้อคำถามที่มีค่า IOC ตั้งแต่ 0.50 ถึง 1.00 มีค่าความเที่ยงตรง ใช้ได้และข้อคำถามที่มีค่า IOC ต่ำกว่า 0.50 ต้องปรับปรุงยังใช้ไม่ได้ สรุปผลการดำเนินงานตามโครงการนวัตกรรม ปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. ผู้บริหารให้การสนับสนุนในการพัฒนานวัตกรรม 2. ครูมีทักษะกระบวนการคิดที่ลงมือปฏิบัติจริง 3. มีขั้นตอน กระบวนการในการจัดทำนวัตกรรมที่เข้าถึงปัญหาที่แท้จริง 4. ผู้เรียนให้ความร่วมมือ และตั้งใจในการดำเนินการ 5. มีการสะท้อนถึงผลการดำเนินงาน ปัญหาการทำงานปัญหาอุปสรรค 1. การเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับผู้เรียนทำได้โดยยาก 2. เมล็ดพันธุ์ที่ใช้ต้องสั่งมาจากฟาร์มต่างจังหวัดทำให้เสียเวลาในการจัดส่ง ข้อเสนอแนะและโอกาสพัฒนา 1. พัฒนาต่อยอดไปสู่ระดับชั้นประถมศึกษา 2. บูรณาการสู่สาระวิชาอื่นๆ การเผยแพร่นวัตกรรม เผยแพร่ผลงานให้กับคณะครูโรงเรียนชลประทานผาแตก เผยแพร่ผลงานให้กับคณะครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน เผยแพร่ผลงานให้กับคณะครูโรงเรียนบ้านห้วยทราย เผยแพร่ผลงานผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย
พวกเราเหล่าลูกเสือไทยฝ่าไปในไพรพนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี ฝนพลางพราวสาดลมหนาวก้าวต่อไปหัวใจเปรมปรี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่ ผูกไมตรีถึงกันนานเนา พลังลูกเสือไทยหัวใจเป็นจิตอาสา ร่วมพัฒนาพื้นไทยเมืองทองของเราเกียรติในตนมั่นคงใจยืนยงคู่เย้าช่วยเหลือแบ่งเบาของเรามันสามัคคี พวกเราเราลูกเสือไทยสุขใจเกินพันนานาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี เทิดราชัน เอกองค์ราชาเปล่งบุญญาฟ้าครองธานี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่ ต่างสดุดีพระผู้ทรงครองไทย ทรงพระเจริญพระผู้ทรงครองไทย ทรงพระเจริญพระประมุขลูกเสือไทย พลังลูกเสือไทยหัวใจเป็นจิตอาสา ร่วมพัฒนาพื้นไทยเมืองทองของเราเกียรติในตนมั่นคงจะยืนยงคู่เย้าช่วยเหลือแบ่งเบา ของเรามันสามัคคี พวกเราลูกเสือไทยสุขใจเกินพันนานาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี เทิดราชัน เอกองค์ราชาเปล่งบุญญาฟ้าครองธานี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่ ต่างสดุดีพระผู้ทรงครองไทย ทรงพระเจริญพระผู้ทรงครองไทย ทรงพระเจริญพระประมุขลูกเสือไทย